บริษัทที่ประสบความสำเร็จกำลังเผชิญกับความวุ่นวายทางการเงิน เมื่อค่าใช้จ่ายพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่มีการควบคุม คุกคามที่จะทำลายอาณาจักรธุรกิจทั้งหมด สัญญาณเตือนปรากฏทุกหนทุกแห่ง ต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น กำไรที่ลดลง และงบประมาณที่ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้ แต่ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส ขั้นตอนแรกสู่การฟื้นฟูการเงิน คือการเข้าใจว่าเงินทุกบาทไปที่ไหน การจัดหมวดหมู่เชิงกลยุทธ์เปลี่ยนความสับสนให้เป็นความชัดเจน ค่าใช้จ่ายแต่ละรายการจะมีที่เหมาะสมในสถาปัตยกรรมการเงินใหญ่ การกำจัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอย่างไร้ความปราณีเป็นสิ่งจำเป็น ทุกต้นทุนต้องพิสูจน์การมีอยู่ของตนเอง มิฉะนั้นจะถูกตัดออก ศิลปะของการควบคุมต้นทุนอยู่ที่ความสมดุล ลดค่าใช้จ่ายในขณะที่รักษาคุณภาพที่ลูกค้าให้ความสำคัญ ด้วยการจัดการต้นทุนที่มีระเบียบวินัย บริษัทเปลี่ยนจุดอ่อนทางการเงินให้เป็นจุดแข็งในการแข่งขันและการเติบโตที่ยั่งยืน ความสำเร็จเป็นของผู้ที่เป็นเจ้าของต้นทุนของตนเอง ด้วยวินัยทางการเงินที่เข้มงวด องค์กรใด ๆ ก็สามารถบรรลุความเจริญรุ่งเรืองได้